สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าทำเอากระแสแบนแน็กชาลี ติดเทรนด์ X อีกครั้ง เมื่ออยู่ๆก็มีคนนำคลิปของหญิงสาวรายหนึ่ง ที่มาเล่าเรื่องราววีรกรรมของกามิน เมื่อครั้งที่ยังทำงานที่ประเทศไทยกับแน็กชาลี โดยคลิปเสียงดังกล่าวมีความยาว 2 นาที 20 วินาที จากที่มีความยาว 20 นาที เจ้าของ account ได้ตัดมาลงในโซเชียล พร้อมกับเขียนข้อความว่ามาครับ ลองชิมน้ำจิ้มถ้วยนี้ดูว่าอร่อยไหม ย้ำไว้ก่อน ข้อกล่าวหาโดนแก้ต่างหมดแล้ว โฟกัส ใครพูดดีกว่า พร้อมกับติดแฮชแท็กแบนแน็กชาลี ซึ่งในคลิปดังกล่าวมีการพูดถึงเรื่องราวที่จีกามินทำกับแน็กชาลี ทั้งเรื่องไฟไหม้บ้าน เรื่องความหึงของฝ่ายหญิง พร้อมเอ่ยชื่อแฟนเก่าของฝ่ายชายกับเรื่องภายในที่ไม่ควรจะเอามาเล่าให้คนอื่นรับรู้ รวมไปถึงยืนยันว่าเรื่องที่กามินเอายานอนหลับให้แน็กชาลีกินก็เป็นเรื่องจริงอีกด้วย หลังจากที่ account ดังกล่าวได้นำคลิปเสียงมาแชร์ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น พร้อมกับรีโพสต์กันเป็นจำนวนมาก และแสดงความคิดเห็นกันต่างๆ นานา อาทิเช่น อุ๊ย คลิปเสียงหลุด ข้อหาที่พ้นมา ชีกามิน มีหลักฐานแก้ต่างหมดแล้วนะ ประเด็นคือหล่อนเป็นใคร ไปฟังใครแล้วมาบอก ถึงกล้ามาเล่าเป็นฉากๆ ยิ่งกว่าโรงละครรัชดาลัย ข้อกล่าวหารุนแรงมาก คดีอาญารู้ตัวไหม 3 คนเลยนะ ที่หล่อนกล่าวหาเขา คลิปเก่าครับ ช่วงที่เป็นข่าวโจมตีกามิน เพิ่งมาเปิดให้ฟัง ฟังจบ 20 นาทีแล้วค่ะตัวเอง ประเด็นคือใครเป็นคนพูด แล้วเอามาจากใครใช่ไหมคะ เรารู้แล้วค่ะ เล่าเหมือนอยู่ตรงนั้นเลย อีพวกนี้รู้ดีไปหมดเนาะ เหมือนมาแอบอยู่ใต้เตียงบ้านเขา เรียกได้ว่าเรื่องราวของแน็กชาลีกับกามิน ดูเหมือนว่าจะจบไปแล้ว แต่ก็ยังมีการพูดถึงขึ้นมาอีกนั่นเองนะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ